สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข่าวสาร อันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ในช่วงขณะนี้นะครับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยได้นะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศตามรายภาคต่างๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับตามรายภาค ต่างๆมีดังนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์กำแพงเพชรสุโขทัยตากพิจิตรและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานี บึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมนครสวรรค์และอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝน ฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลายะลา ปัตตานีและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับที่บ่าวสนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารข่าวพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศหนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือติดตามทางช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon ไว้เลยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับจะอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในแต่ละวันนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารและคลิปใหม่ๆที่บ่าวสนได้อัปเดตลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมในแต่ละวันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ